พื้นที่สำหรับ ตัดหญ้าของผมนะครับ รวมๆแล้วเนี่ย อยู่ที่ประมาณสักร้อยตารางวาได้นะครับ ก็จะมีพื้นที่ตั้งแต่ มุมนู้นนะครับ มาทางซ้ายมือ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยิงตรงมามุมนี้ นะครับ ถึงตรงนี้ แล้วก็รวมถึงด้านหน้านี้นะครับ ตรงที่ตัด เป็นกองๆไว้แล้วเนี่ย อยู่ที่ประมาณร้อยตารางวา ร้อยตารางวาเนี่ย ผมตัดหญ้าไปสามครั้งนะครับ ก็ได้หญ้ามาพอสมควร สำหรับเอาไปเลี้ยงวัวอย่างเดียวเลยนะครับ หญ้าแปลงนี้เนี่ย ซึ่งเป็นสนามที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูกหญ้านะครับ คือต้องการให้เป็น ให้เป็นพื้นที่ว่าง โล่งนะครับ แล้วก็จะมีปลูกผัก สวนครัวอยู่ตามริมรั้ว ซะเป็นส่วนใหญ่ ตรงกลางก็จะมีตรงกลางนี่นะครับ ที่เอาไว้ปลูกผักเสี้ยน นิดหน่อยครับ ซึ่งชุมชนละแวกนี้เนี่ยนิยม ทานผักเสี้ยนดองกันมาก ก็เลยปลูกแบ่งพื้นที่เอาไว้ปลูกผักเสี้ยนนะครับ แล้วนอกนั้นก็ปล่อยไว้เป็นพื้นที่ว่างนะครับ เพราะช่วงหน้าฝนนี่ปลูกอะไรได้ยาก ประเภท ใบบางนี่หมดสิทธิ์เลยครับ ถ้าจะปลูกกับ พื้นดินแบบนี้ เพราะฝน ตกเยอะขนาดนี้เนี่ย พวกผักใบบางเนี่ยจะ ไม่ได้กินครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะไปเลี้ยงวัวได้กี่ตัว แล้วก็จะเลี้ยงเขาได้กี่วันนะครับ ตามผมไปดูด้วยกันเลยครับ พื้นที่ บริเวณนี้นะครับ โดยปกติเนี่ย ในช่วงหน้าหนาวและหน้าแล้ง ผมก็จะ ปลูกผักนะครับ ก็หลายชนิดอยู่ แต่หน้าฝน ผมต้องปล่อยเป็นที่ว่างไว้ครับ ไม่สามารถปลูกผักได้นะครับ เนื่องจากว่า ผักใบบาง ผักกินใบเนี่ย เจอฝนเข้าไปเนี่ย ใบเขาจะเน่าทั้งหมดนะครับ ผมก็เลย ไม่ปลูกผักในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะมีพื้นที่ก็จะเลย ว่างและโล่งๆ มีหญ้าขึ้น นะครับ เป็น เป็นระยะเป็นรอบๆ ก็เป็นข้อดี อีกอย่างหนึ่ง ในช่วงหน้าฝนเนี่ย วัวผมก็จะ อยู่ในคอกซะเป็นส่วนใหญ่ ก็จะได้หญ้า ข้างบ้านนี่แหละครับ ที่จะเอาไปให้วัวนะครับ กินในช่วงนี้ ซึ่งก็ เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่ง นะครับ ซึ่งวัวเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่สามารถเอาออกมา กลางทุ่งทุ่งนาได้นะครับ ก็จะมีฟางแห้งส่วนหนึ่ง แล้วก็มีหญ้าสดแบบนี้แหละครับ ที่จะ ไปผสมผสานเลี้ยงเลี้ยงเขา เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่า พื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวาเนี่ย จะนำไปเลี้ยงวัวได้กี่ได้กี่ตัวได้ก็ได้กี่วัน ผมมีวัวอยู่หกตัว นะครับ ก็จากปริมาณที่ ผมตัดเนี่ยผมใช้เวลาตัดสามครั้งนะครับ ก็จะได้ หญ้ามาเลี้ยงวัวเนี่ยหกตัวเนี่ย สามารถเลี้ยงวัวได้ แค่สองวัน สามารถเลี้ยง ที่หนึ่งร้อยตารางวากับ หญ้า ที่เห็นอยู่นี่นะครับ สามารถเลี้ยงวัวได้หกตัว ภายในสองวันเท่านั้นเอง